สวัสดีครับทุกคนผม Singleplayer นะครับวันนี้จะมารีวิวตัวใหม่นะครับผม 4 ตัวด้วยกันนะครับผมเป็นตัวอัปเดตล่าสุดเลย ตัวแรกก็คือ Baby Ball ตัวที่ 2 ก็คือ Bubble Ball นะฮะ2ตัวนี้ก็จะมี Shiny นะครับต่อไปตัวที่ 3 เป็นPaint Baller นะครับแล้วก็ตัวที่ 4 เป็นตัวที่แบบน่าสนใจมากๆเดี๋ยวพาไปดูกันในโลกเลยดีกว่านะครับว่าเป็นไงนะครับ เข้ามาในโลกการต่อสู้แล้วผมปรับเป็น Endless Mode แล้วกันเนาะโอเคตัวแรกนะครับผมวางได้ 5 ตัวนะราคา 150 บาทเป็นตัวละครที่น่ารักมากนะฮะ Baby Ball นะฮะวางได้ 5 ตัวเลยปุ๊บนี่เป็น shiny shiny ก็จะสีเข้มขึ้นนะครับ หน้าตาน่ารักมากมีหนวดนิดนึงนะฮะนี่ร้องไห้อุแวอุแวนี่ใส่ผ้าอ้อมด้วย โอเคตีก็ถือว่าใช้ได้นะครับค่าอัพก็ไม่แพงนะฮะอัพตันไปเลยแล้วกันนะฮะตี 0.1 วินะฮะ damage อยู่ที่ 52 ถือว่าเป็นตัว ละคร uncommon ที่แรงแล้วก็ตีไวมากนะครับถือว่าใช้ได้นะฮะตัวนี้โอเค เดี๋ยวผมจะวางตัวฟาร์มเงินตัวลิงฟาร์มเงินก่อนนะฮะเดี๋ยวจะขายทิ้งเลยปึ๊บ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  ตอนนี้ฟาร์มเงินก่อนนะปึ๊บปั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 ๊บ โอเค ต่อไปนะครับเป็นนี่ครับผม Bubble Ball นะฮะโอ้โหนี่ตัวนี้ เป็นแบบใสๆนะครับ Bubble ไงโอเค อันนี้เป็นตี AOE เลยนะฮะไม่ธรรมดานะ AOE นะครับผมเดี๋ยวจะขายทิ้งก่อนลิงขายทิ้งไปเลยจึ๊บจึ๊บ วางไปเอฟเฟกต์การโจมตีเป็นไงอ๋อเป็น AOE แบบโคนนะครับผมแบบโคนนะฮะทรงโคนนะฮะโอเคค่าอัพตันเป็นไงบ้าง โอ้ยยังไม่ตันเหรอเนี่ยนี่ขนาดอัพขนาดนี้ยังไม่ตันเหรอ เป็นตัวที่ใช้ได้เลยนะครับ damage ถือว่าจัดจ้านอยู่นะครับ damage ถือว่าดูดีอยู่นะฮะนี่ฮะ แรงนะฮะสำหรับตัวระดับ epic นะครับผู้เล่นใหม่นี่เล่นได้สบายเลยนะตัวนี้นะเก่งนะฮะ ใช้ได้เลยเป็นโคนแบบ AOE นะฮะ Circle Circle โคนแบบกลวยติมนะครับผมนี่โจมตีไปโอ้จะตัวจะหลุดแล้ว ประมาณนี้นะครับผมยังไม่ตันนะฮะเดี๋ยวพาไปดูขั้นตันนะฮะตอนนี้ต้องวางตัวนี้ก่อนนะครับ ปึ๊บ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  เราฟาร์มเงินก่อนนะฮะ โอเค โอ้โหต้องใช้ฟาร์มเงินต้องใช้ลิงในการฟาร์มเงินนะตอนนี้ นี่ฟาร์มไป25,000นะครับขั้นตันนะฮะ ปึ๊บเอายังไม่ตันอีกเหรอเนี่ย อ๋อนี่ฮะโอ้ยมีอันนี้ด้วยเว้ย Bubble Economy Income ได้เงินด้วยเหรอเนี่ยเอ้ยเพิ่งรู้แล้วในตัวนี้ดีจังเลยนะ ฟาร์มเงินได้ด้วยตัวนี้เอ้ยไม่ธรรมดาตัวนี้ถือว่าดีนะครับ เหมือนบางขั้นมันจะลบเงินให้เราด้วยนะฮะแบบเอาคืนเงินคืนเราอะไรเงี้ย ก็ถือว่าใช้ได้นะครับโอเคต่อไปนะฮะตัวต่อไปนะฮะเป็นตัวที่น่าสนใจอีกตัวหนึ่งเลยนะครับนี่ครับ นี่ฮะดูดีมากฮะตัวนี้นะครับหน้าตาดูดีครับผมสีแดงสวยงามอันนี้ผมชอบดีไซน์ที่สุดเลยนะฮะในบรรดาทุกตัวนะครับ โอเค อันนี้เป็นตัวที่คล้ายๆกับพวก Mini Baller อะไรอย่างนี้แต่ความสามารถพิเศษก็คือจะเป็นแบบ AOE มาด้วยนะฮะ นี่ยิงไป อัปเกรดไปนะฮะ ใช้เงินประมาณสักครึ่งแสนนะ รวมๆแล้วประมาณ100,000แหละนะฮะโอ้เกิน นี่ฮะแรงนะแรงนะแรงนะใช้ได้เลยนะครับนี่ฮะมี damage AOE spread ออกมานะฮะ นี่ฮะเป็นตัวละครระดับ legend ที่ใช้ได้เลยนะครับเก่งเลยตัวนี้นะฮะเป็นตัวใหม่ที่มาแล้วเก่งเลยนะครับ นี่โจมตีไปปั๊บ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 แล้วเหมือนจะ slow ด้วยนะตอนแบบว่ามีบอลออกมานะฮะ slow ได้ด้วยเหรอเนี่ยถ้า slow ได้นี่โคตรโหดโคตรเทพโคตรอันตรายเลยนะเนี่ย ผมอัพตัวลิงหน่อยแล้วกันนะครับ นี่ฮะ ถือว่าใช้ได้เลยนะแรงเลยนะเนี่ยตัวนี้ โอ้ตัวเริ่มหลุดแล้วตัวเริ่มหลุดแล้ว <coughs> เดี๋ยวผมจะวางตัวนี้หน่อยแล้วกันนะครับนี่ฮะ Sprinkle นะฮะตัวนี้เป็นตัวที่โคตรโหด Boxer Ball นะฮะคือมีความสามารถ3แบบนะ อย่างแรกก็คือ Gravity ตีเป็น AOE ปึ๊บ นี่แต่เดี๋ยวจะหลุดเดี๋ยวตัวจะหลุดขายก่อน อัปเกรดก่อนนะฮะผมจะเปลี่ยนเป็น Speed Coil แล้วกันนะตีไวนะตีไวโอเคตีไว Speed Coil ตีไวนะครับ เดี๋ยวจะกันไว้ก่อนตัวนี้เอากันไว้ก่อนนะครับมันฟาร์มเงินได้ด้วยนะตัวนี้นะฮะโดยการเป็นเดี๋ยวมาอธิบายให้ฟังแล้วกันนะจึ๊บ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 ปล่อยไปก่อนตอนนี้นะครับโอเคเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นไงนะฮะ ไหวไหมไหวไหมเอ้ยดูถ้าจะไม่ไหวแล้วเนี่ย คนต้องเปลี่ยนเป็น นี้นะครับนี่ Speed Coil นะฮะ มาช่วยตีมาช่วยตีปึ๊บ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 สักพักหนึ่งบ้านแตกแน่เลยนะฮะ เออ ครั้งนี้ไม่พลาดแน่นอนเมื่อกี้พลาดนะครับมาเอาตัวนี้ใหม่นะฮะวางลิงก่อนเลยปึ๊บปึ๊บฟาร์มตังก่อนนะเริ่มแรกต้องฟาร์มตังอย่างเดียวแล้วตอนนี้เปิด auto skip ไปเลยปึ๊บอัปเกรดไปตัวเงิน ตัวลิงนี้ก็ยังเป็นตัวที่ฟาร์มเงินได้ดีอยู่นะครับแต่ปัจจุบันนี้ผมแทบไม่ได้ใช้แล้วนะตัวลิงนะ ผมใช้เป็นตัว laser minigun แทนในการฟาร์มเงินนะครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ย laser minigun วางเร็วปึ๊บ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  เอา laser minigun มาวางแล้วนะฮะเอามาช่วย carry ต้นเกมก่อนนะครับ เรามาดูความสามารถของตัวนี้ต่อนะฮะ ขั้นตันจะเป็นไงนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะฮะเอาไปเอาไปเอาไป จึบจึบจึบเป็นตัวที่แรงนะใช้ได้เลยนะฮะต้นเกมดีมากนะครับ การความไวโจมตีก็ถือว่าสุดยอดนะฮะ เยี่ยมมากเยี่ยมมาก แต่ผมคิดว่ามันก็เป็นตัวระดับ legend นะเนาะมันก็ยังไม่เก่งเท่ากับ mythic อะเนาะ ยังไง mythic ก็ยังเก่งกว่าอยู่ดีนะครับนะฮะก็ต้อง ทำใจเรื่องนี้นะฮะแต่สำหรับผู้เล่นใหม่ที่ได้ตัวละครนี้มาถือว่าดีเลยครับ เล่นผ่าน story ได้สบายๆนะฮะ โอเคอัปเกรดไป monster เริ่มนี้แล้วแล้วแถมมันเหมือนจะ slow ได้ด้วยนะดีมากเลยนะเป็นตัว support ที่ดีนะ support ที่มี damage สูงนะครับ ถือว่าใช้ได้ขั้นยังไม่ตันเลยเนี่ยโอเคตันแล้วครับผมนี่ฮะพอตันแล้ว 0.2 เลยเหรอเนี่ยโอ้โหแรงนะครับ ไม่ธรรมดานะฮะเนี่ย โอเคอ่ะต่อไปนะเป็นตัวที่ทุกคน คิดว่าน่าจะควรจะมีนะฮะนั่นก็คือ ตัวนี้ครับผมโอ้ยมีการยิงไป นี่ครับตัวนี้ครับ สุดยอดตัวละครนะฮะGravity Coil นะครับผมเดี๋ยวมาดูกันนะฮะ Gravity Coil นะครับจะเป็นตัวที่ ทำให้ตี AOE นะครับGravity Coil นี่นะฮะ เดี๋ยวแป๊บนะจิ๊บจิ๊บเลื่อน damage อยู่ที่ AOE อยู่ที่ 47,000 นะครับ แล้วก็โจมตี 0.5 วิระยะ 12 นะครับ เหมือนจะโดน nerf นะ เพราะปกติจะระยะกว้างกว่านี้นะ เป็นตัวที่มีความสามารถ 3 รูปแบบเลยนะครับผม Gravity Coil ไปแล้วนะ ต่อไปเป็น Speed Coil นะ อันนี้จะเน้นเรื่อง damage เลยนะครับ แต่จะตีเป็น hit hit เดียวนะฮะต่อตัวนะครับผมนี่ฮะตีไวมากเลยครับ จึ๊บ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 จะเป็นดาบเห็นไหมครับชวงชวงชวงต่อไปครับเป็น Regen Coil นะครับ เป็นสาย support ที่แท้ true นะฮะ ได้รับตังค์นะครับผม แล้วก็ได้ฮิวเลือดบ้านด้วยนะครับ แล้วก็ damage อยู่ที่ 35,000 damage ต่ำสุดแต่ ได้ตังค์นี่คือว่าโกงมากๆเลยนะฮะ วางได้ 2 ตัวด้วยนะตัวนี้นะครับ carry ได้สบายเลยนะฮะ จึ๊บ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 อัปเกรดไป นี่ฮะ ได้ตังค์เยอะมากนะ อันนี้ผมมี buff ถุงเงินด้วยไง มันก็เลยยิ่งได้ตังค์เยอะไปใหญ่เลยนะครับ ถือว่าดีมากเลยนะครับ นี่ฮะ ตังค์เหมือนจะได้เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ แล้วแต่นะฮะ ปึ๊บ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 เห็นไหม ตังค์จะได้เพิ่มไปเรื่อยๆนะครับ ฟาร์มไปเรื่อยๆ แล้วก็ carry ได้สบายเลย มาดูกันว่าจะได้ไปกี่ wave นะครับ ขายนี้ออก จะใช้แค่ 2 ตัวนี้พอนะฮะ ตัวนี้เอาเป็นตัว damage หลักของเราตรงนี้ วางไปปึ๊บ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  นี่ แล้วตัวนี้ก็อัปเกรดไปจับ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  ตัวลิงก็วางไว้อย่างนี้แหละนะฮะ มาดูกันว่าจะไปได้กี่ wave Let's go กดไปเลย จึ๊บจึ๊บตัวนี้เป็นเปลี่ยนเป็นSpeed Coil แล้วกันนะครับ เอ้ย มีตัวหลุดได้ไงวะเนี่ย เอาเฮือโอเคครับ ผ่านประมาณ wave ที่ 43 นะฮะ ก็แพ้แล้วนะฮะ โดยรวมประมาณนี้ โดยรวมประมาณนี้นะครับ ตัวระดับ uncommon จนถึงระดับ mythic นะครับ โหดใช้ได้นะ แต่เสียดายผมไม่มีระดับ Transcendent กับระดับโอเมก้านะครับ ก็เลยไม่ได้มารีวิวให้ดูนะฮะสำหรับวันนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ถ้าชอบกดไลค์ชอบมากๆกด sub ไปเจอกันใหม่ part หน้านะครับ ทุกคนขอบคุณมากที่รับชมจนจบครับ ผมบ๊ายบายครับ เจอกันครับ